Hey, what time is it?
It's muffin time! It's muffin time!
Uh, actually, it's twelve thirty.
Somebody kill me!
ไม่เข้าหรอกโอ้โยนเกม
พี่บอกโยนพี่พี่ชายผมแบบท่าไม่ตาย
ถ้าไม่ตายแบบตายจริงๆอ่ะ
ย้อน ย้อน
กติกามีอย่างเดียวคือห้ามเล่นแรง บอลออกจากมือน้องคือน้องพร้อม
เขาเฟรมน้ำเหี้ยเลยอ่ะพอนะ เออ เออ
น้องๆเชียร์พี่เขาจะได้ตังค์กินน้ำด้วยกัน
พี่จอน
พี่จอสู้ๆ
ข้าจอนมาจนไทย
โอ้พี่จอนเอาหน่อย
พี่จอน ข้าจอนมาจนไทยร้านลุงหนวด
อี ออกไป
บ้านกูอยู่ไหน
มึงให้กำลังใจหรือมึงปั่นแกเนี่ย
ให้กำลังใจ พี่จอนแก้ใคร
โดนแกตีแน่
กูโดนแน่ๆ
พี่จอนไข่ต้ม ไม่วะ
เฮ้ยสงสัยต้องใส่เสื้อลอสแมน อันนี้อนุจัมบะโชว์เขาไป เช็คก่อนเช็คก่อน นี่ อาจารย์ประชนไทย
ยึกยักทั้งวันเลยแหละ
อาร์ตฮุก
โอ้พี่จอน
เฮ้ยมันตรงสี่เหลี่ยมด้วยแต่ไม่ขึ้นมาข้างบน พี่ชายใหญ่ ขอเล็ง ห่วงอยู่ด้านล่างพี่ชาย
สองสามศูนย์บุกน้ำ
อะไร
ฮะ
เขาเพื่อนเขาเพื่อนเขาเพื่อน พี่จอนพี่จอน พระเจ้าพระเจ้าไทย โอ้โห พี่จอนอย่าไปยอนเขาแต่เขายิงวงนอกเลย เขายิงวงนอกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มั้ง Oh, hello. ไม่มั้งนะใช้คำว่ามั้ง
ลงไปได้ไงวะ
เก้าศูนย์โห กี่นาทีกี่นาที
หนึ่งสองอาทิตย์
널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it.